สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีกุมและลัคนากุม สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อ ต่อเนื่องในเดือนตุลาคมนะครับ กลางเดือนถึงปลายเดือน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้สองต่อครับ เหลือเวลาอีกแค่หกวันเท่านั้นนะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะ ก็รีบ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูกันเลยครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เป็น อี พี ที่สองแล้ว อี พี แรกเราพยากรณ์ไปแล้วนะครับ ดาวย้ายใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ในคลิปที่แล้วครับส่วน อี พี นี้จะเป็นการพยากรณ์ห้าเรื่องสำคัญที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดเรียบเรียงมาให้แล้วก็คือการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภนะครับ อย่าลืมมาติดตามรับฟังกันเลย เราไม่ได้พยากรณ์ห้าเรื่องสำคัญนี้มาถึงสองเดือนแล้ว เนื่องจากกันยาตุลาเนี่ยเป็นสองเดือนที่มีดาวย้ายเยอะนะครับ ก็เลยแบ่งออกเป็นสอง อี พี เลยไม่ได้พูดเนาะ พฤศจิกายนมีดาวย้ายไม่มากเท่าไหร่ก็เลยเอามาพูดกลับมาพูดนะครับอย่ามาติดตามรับฟังกันเลยครับในเดือนพฤศจิกายนว่าห้าเรื่องสำคัญของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ ผู้ที่เกิดราศีกุมรู้จักด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากุมทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกุมอยู่ตรงนี้มีดาวเสาร์ราหูกุมลัคกุมราศีเกิดเหมือนเดิมนะครับได้คู่มิตรใหญ่ อ่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวราหูดาวประจำตัวก่อนเลยนะครับ ดาวดาวเสาร์ราหูกุมกันเป็นดาวโชคใหญ่นะครับแค่สี่เดือนเท่านั้นนะครับสี่เดือนครึ่งโดยประมาณนะครับตั้งแต่ประมาณ ผมก็จำไม่ได้อะเพราะว่ามันนานแล้วเอาเป็นว่าประมาณ กันยานะครับ ตั้งแต่ต้นกันยาจนถึง วาเลนไทน์ปีหน้าหกเก้านะครับก็จะอยู่เนี่ยคุณจะได้โชคใหญ่ตอนนี้ครับจำไว้นะถ้าไม่ได้ตอนนี้ก็ยากแล้วนะที่จะได้อีกเพราะว่า เสาราหูมากุมกันไม่ได้ไม่ได้จะมากุมกันได้ง่ายๆนะครับคุณคิดดูว่าเสากับพฤหัสเนี่ยพฤหัส ใช้เวลาหนึ่งปีย้ายหนึ่งราศีครบรอบสิบสองปีหมายถึงว่าครบรอบหมายถึงครบสิบสองราศีเนี่ยใช้เวลาสิบสองปี ดาวราหูเนี่ยใช้เวลาสามเอ่อสิบแปดปีนะครับ สิบสองกับสิบแปดพอมา เจอกันเนี่ยมันทุกยี่สิบปีแต่ยี่สิบปีไม่ได้หมายถึงจะมากุมกันในเรือนตนุนะครับอ่าดังนั้นเนี่ย คิดดูว่าเสาร์กับพฤหัสเนี่ยยังใช้เวลาทั้งยี่สิบปีเขาเรียกว่าเปลี่ยนยุคนะครับพฤหัสบดีกับเสาร์พอเจอกันไม่ว่าอยู่ในราศีใดก็ตามจะเป็นการเปลี่ยนยุคแต่ถ้าจะให้มาสมมติว่าพฤหัสกับเสาร์มาเจอกันอยู่ในราศีธนู แต่จะให้มาอยู่ในราศีธนูตอนโควิดปีแรกครับปีสองพันยี่สิบอ่ะ ไม่ได้จะมาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยได้ง่ายๆนะครับเออคือยี่สิบปีเจอกันก็จริงแต่อาจจะไปเจอกันในราศีมังกรราศีมีนราศีสิงห์ก็ได้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าจะมาให้มันอยู่ในราศีธนูอีกทีอ่ะโอ้โห ไม่รู้อ่ะกี่ปีอ่ะนะครับมันมันนานมากมันเยอะมาก แล้วเสาราหูยิ่งมากกว่าเพราะว่าพฤหัสใช้เวลาแค่ปีเดียวใช่ไหมเสาใช้สองปีครึ่งแต่ว่าราหูใช้เวลาปีครึ่ง พฤหัสหนึ่งปีราหูปีครึ่งดังนั้นราหูต้องมากกว่าเช่นอาจจะในทุกๆสามสิบปีจะมาเจอกันเสากับราหูเจอกันแต่ไม่ได้มาเจอกันในเรือนตนุบางทีมันอาจจะไปอยู่ในเรือน อริก็ได้อยู่ในเรือน วินาศก็ได้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าเสาราหูกุมกันมันไม่ได้ จะเกิดขึ้นง่ายๆดังนั้นครั้งนี้เป็นครั้งที่โชคดีมากๆแต่ มีคำว่าแต่ เศรษฐกิจไม่ดีครับ ก็เอาเป็นว่า เสาราหูมาเจอกันครั้งนี้เสียดายมากอยู่แค่สี่เดือนไม่พอยังแค่สี่เดือนครึ่งไม่พอแถมยัง เอ่ออยู่ในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีด้วยดังนั้นเนี่ยทำให้คนราศีกุมลัคนากุมเนี่ยดี มากๆแต่ดีไม่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่ค่อยดีบางคนอาจจะคิดว่ามันดีเสียดายมันน้อยไปหน่อยคือมันแล้วแต่นะครับอย่าคิดว่าคนกุมจะเหมือนกันหมดไม่เหมือน ดีเหมือนกันแต่ดีต่างกันเข้าใจไหมดีต่างกันหมายความว่าดีความดีของที่ได้เสาราหูกุมอ่ะมันได้ไม่เท่ากัน ยิ่งบางคนเนี่ยมีดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ที่ราศีกุมกับราศีสิงห์เนี่ยเช่นคนที่เกิดราศีสิงห์คนที่เกิดราศีกุมอันนี้โดนก่อนเลยคือไม่ได้เป็นคนที่จะได้โชคดีนะครับคนเหล่านี้เพราะว่าพุธศุกร์ จันทร์ อาทิตย์ อ่ะพุธศุกร์จันทร์อาทิตย์ถ้าใครมีสี่ดวงนี้ถ้าอยู่ในราศีสิงห์กับราศีกุมเนี่ยบอกไว้เลยนะคุณไม่ต้องคาดหวังว่าเสาราหูจะให้คุณมากนะครับเพราะว่า คุณมีดาวคู่ศัตรูต่อให้ดียังไงก็จะมีผลเสียอยู่ดีนะครับประมาณว่าดีก่อนเสียทีหลังเสียก่อนดีทีหลังอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ว่าจะเจออะไรแต่เอาเป็นว่าคุณจะเป็นคนที่คุณต้องยอมว่า เออมันคงไม่ได้ดีหรอกนะครับประมาณนั้นคิดอย่างนั้นไว้เลยแต่คนที่ไม่มีว่างเปล่าราศีกุมกับราศีสิงห์อย่างผมอ่ะไม่ได้เกิดราศีกุมลัคนากุมแต่ราศีกุมกับราศีสิงห์ผมเนี่ยไม่มีดาวแม้แต่ดวงเดียวดังนั้นเนี่ยผมก็จะเป็นคนที่สมมติว่าถ้าผมเกิดลัคนากุมอ่ะผมจะโชคดีมากๆเลยเพราะว่ามันไม่มีดาวร้ายมาเบียดเบียนนะครับมันมีดาวสองดวงนี้ไม่มีดาวเล็งและแถมยังสองดวงนี้เป็นคู่มิตรใหญ่ด้วยทับลักอ่ะมันดีมากอ่ะเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยก็จะหมายถึงว่ามันอาจจะเป็นช่วงขาขึ้นที่สุดในรอบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีของผมเลยก็ได้นะครับ แต่อาจจะ drop ลงมาหน่อยนะครับเพราะว่ามันอย่างที่บอกไปว่าเศรษฐกิจไม่ได้ดีนะครับแล้วก็อยู่แค่สี่เดือนทำอะไรทันถูกปะ ก็เอาเป็นว่าเป็นฤกษ์ที่ตั้งต้นทำก็ดี คือเอาไม่ได้เอาเลิกไว้ก่อนเลิกที่จะเริ่มต้นอะไรสักอย่างนะครับคิดโครงการเร็วๆสี่เดือนนี้ต้องต้องโปรเจกต์ต้องร้อนออกมาแล้วว่าจะต้องทำแต่จะทำอะไร ต้องคิดให้ถูกต้องแล้วก็เริ่มทำเพราะมันทำอะไรไม่ได้สี่เดือนครึ่งอ่ะคุณคิดดูถูกไหมครับทำอะไรสี่เดือนครึ่งให้ผลงอกออกมาเป็นแบบเงินล้านหนึ่งเอาแค่ไม่ต้องมากเลยนะเอาแค่ล้านเดียวอ่ะไม่ต้องสองล้านไม่ต้องสิบล้านร้อยล้านหรอกเอาแค่ล้านหนึ่งอ่ะจะทำยังไงสี่เดือนเนี่ยที่จะได้ถูกไหมครับ มันไม่ได้อ่ะดังนั้นเนี่ยเราก็เอาเป็นว่าแค่ล้านเดียวจะได้ไหมอ่ะ เอาเป็นว่างั้นงั้นงั้นเอาอย่างนี้ก็คือการเริ่มต้นด้วยการเป็นฤกษ์ที่ดีเพราะว่าเสาราหูมากุมกันเนี่ยฤกษ์เนี่ยไม่ได้หาง่ายๆแค่เป็นฤกษ์ก็ยังยากแล้วนะครับเพราะคุณต้องรอถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมันถึงจะมีครั้งหนึ่งถูกปะครับอันนี้โดยประมาณนะโดยเฉลี่ยแต่มันไม่ใช่หรอกแต่โดยประมาณ ก็ดังนั้นเนี่ยเอาเป็นฤกษ์ที่คุณจะเริ่มต้นอะไรดีๆโดยเฉพาะอสังหาถ้าจะได้ดีอย่างเดียวเลยที่จะรวยได้เร็วอ่ะ อ่ะมันอาจจะหมายถึงทำธุรกิจที่แบบต่อเนื่องมาก่อนแล้วมันมาพลิกช่วงนี้ก็ได้ หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่เอาเป็นว่าแต่ว่าส่วนใหญ่นะเสาราหูมันหมายถึง โชคใหญ่ที่มาจากอสังหาเพราะอสังหาเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คนรวยได้ง่ายและเร็วที่สุดเช่น ประกาศขายมานมมานานขายไม่ได้แต่ว่าเสาราหูมากุมกันดันขายได้แล้วมีคนมาซื้ออ๋อได้กำไรเป็นล้านหลายบางคนขายสิบล้านได้กำไรห้าล้านก็ได้อย่างเงี้ยครับแล้วแต่เลยเอาเป็นว่าเสาราหูส่วนมากเป็นลักษณะของอสังหาครับ ก็คือได้ดี จากการขายที่นะครับประมาณนี้เนาะ ก็เอาเป็นว่าแล้วแต่บางคนอาจจะไม่มีที่ อาจจะได้จากอื่นแต่อาจจะเรียกว่าเงินก้อนดีกว่าผมไม่อยากจะให้พวกคุณเพ้อฝันจินตนาการว่าจะได้จะรวยจะจับเงินสิบล้านร้อยหลายคนเขาจะพูดอย่างนี้นะนักพยากรณ์นะแต่ผมไม่อยากพูดเพราะไม่อยากให้ความหวังพวกคุณเพราะบางคนไม่ได้จับและส่วนใหญ่ อาจจะไม่ได้จับ คือเป็นไปได้มากที่สุดคือเงินก้อนก้อนไม่ได้บอกว่ากี่บาทไงเข้าใจไหมครับเงินก้อนอาจจะหมายถึงแสนหนึ่งก็คือเงินก้อนแล้วนะอืมอะไรประมาณนี้เพราะเงินเดือนคนเราไม่ถึงแสนไงส่วนใหญ่ไม่ถึงแสนดังนั้นเนี่ย ก็อย่างมากสุดก็ห้าหมื่นอาจจะมีเกือบแสนก็มีแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่เนาะเอาเป็นว่าแสนหนึ่งก็ถือว่าเงินก้อนละนะครับยังไงก็เอาเป็นว่าคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ในภายในสี่เดือนนี้นะครับอย่างเร็วสุดนะครับก็เอาเป็นว่ายินดีด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็รีบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างรีบนำขึ้นแล้วไงงำนำขึ้นแล้วรีบตักนะครับอย่ามัวแต่รอแต่คนราศีกุมไม่ได้รอหรอกคนราศีกุมเป็นคนทำอะไร แต่แต่คิดก่อนก็ดีเพราะคนราศีกุมเนี่ยเป็นดาวราหูเนาะ คือแบบสุดโต่งใช้อารมณ์แต่ถ้าเราไม่ไม่ใช้ ความคิดอ่ะมันอาจจะทำให้ สิ่งที่หวังคาดหวังไว้มากๆมันอาจจะพังทลายได้เพราะราหูเป็นเกษตรหมายถึงความโลภนะครับคนราศีกุมเนี่ยจะโลภมากเป็นพิเศษตอนที่ราหูมากุม ดาวราหูเป็นดาวโลภไม่ได้หมายถึงคนราศีกุมโลภแต่ดาวราหูมากุมรักทำให้คนราศีกุมโลภคนจะโลภไม่โลภมามันอยู่ในดวงมันบอกได้เลยนะครับบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าคำนี้ไม่เหมาะกับเรานะครับ อย่างผมก็เป็นคนที่ไม่ได้โลภผมก็จะพูดว่าผมเป็นคนไม่ได้โลภแต่เมื่อถึงเวลานั้นผมอาจจะโลภก็ได้นะอืมเพราะว่าหลายคนเนี่ยตอนที่ไม่มี ก็บอกว่าเราไม่โลภ ก็คือไม่โลภจริงๆนั่นแหละแต่พอมันมีมันอาจจะโลภก็ได้เข้าใจไหมครับคือมันไม่ได้การันตีว่าเราจะไม่โลภตลอดชีวิตแต่เราแค่บอกว่าตอนเนี้ยฉันไม่ได้โลภอืมอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะจบนะครับต่อไปเรามาดูที่การงานในเดือนนี้การงานดาวอังคารนะครับสถิตเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีพิจิกได้ตำแหน่งเกษตรใช่ไหมเขาเรียกว่ากรรมะเป็นเกษตร กรรมะเนี่ย ในเมื่อเป็นเกษตรจะหมายถึงกรรมะแข็งกรรมะแข็งหมายความว่า เรือนกรรมะแข็งก็หมายความว่าจะ เกี่ยวข้องกับการงานที่มีความมั่นคง นะครับแต่เล็งมฤตยูกับ พันธุ คนราศีกุมเนี่ยผมบอกเลยนะเจ็ดปีเนี่ยคุณจะได้ ละหกละเหินเล่ร่อน คือแบบคำว่าเล่ร่อนไม่ได้หมายถึงเป็นคนเล่ร่อนไร้บ้านอย่างนั้นไม่ได้เหมือนกับพวกโฮมเลสอย่างเงี้ยครับไม่ใช่แต่หมายความว่าคนราศีกุมอ่ะจะต้องมีการเดินทางบ่อยบ่อยแบบบ่อยมาก ไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนใหญ่คือหมายถึงว่าแบบบ่อยกว่าปกติอ่ะเจ็ดปีเนี้ย เพราะดาวมฤตยูเข้าเรือนพันธุเนี่ย จะหมายถึงบางคนเนี่ยจะไปได้ดีต่างถิ่นบางคนจะได้ย้ายออกจาก ถิ่นเดิมอะครับบางคนอยู่ต่างประเทศจะได้กลับมาไทยบางคนอยู่ไทยจะได้กลับไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับมันจะต้องแบบย้ายไปย้ายมาวุ่นวายไปหมดนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานแล้วมันจะทำให้เล็งที่อยู่อาศัยแปลว่าที่อยู่ก็ต้องย้ายไปตามนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติบางคนบอกว่าโอ้ยยังไม่ได้ย้ายเลยอาจารย์อีกสามปีครับอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งคิดว่ายังไม่ได้ย้ายอีกสามปีดาวมฤตยูยังอยู่อีกสามปีนะครับ และจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับไอ้ที่ผ่านๆมาเนี่ยยังเบสิกนะครับสี่ปีที่ผ่านไปเนี่ยยังเบสิกนะแต่สามปีที่เหลือเนี่ย เน้นเน้นเนื้อเนื้อล้วนๆนะครับเพราะว่า พอมันสถิตที่กลางราศีและพฤษภไปแล้วเนี่ย มันจะผ่านวรโคตรวังนะครับของราศีพฤษภดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดความมั่นคงขึ้นเรื่อยๆมฤตยูมั่นคงก็แปลว่ามันจะยิ่งพลิกผันให้ได้ เอ่อเหมือนกับว่ายิ่งบังคับให้เกิดการพลิกผันได้ง่ายเพราะว่าดาวมฤตยูคือการพลิกกลับพลิกผันพลิกผันหมายความว่า จากสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆเหมือนกับหน้ามือเป็นหลังมือ อะไรแบบหน้ามือเป็นหลังมืออย่างเงี้ยนะครับก็ได้นะครับคือสิ่งพวกนี้มันจะกลับตาลปัตรนะครับมันจะเรียกว่าพลิกผันน่ะพลิกผันเหมือนเหมือนกับลนอ่าจนเป็นรวย รวยก็ตกมาเป็นจนอย่างเงี้ยก็ได้นะครับมฤตยูพลิกได้ทั้งนั้นแต่ว่าเอาเป็นว่าอยู่ในตำแหน่งของพันธุแปลว่าที่อยู่อาศัย หมายถึงบ้านคนราศีกุมมักจะ เกี่ยวพันกับที่อยู่อาศัย ที่หลับที่นอนและก็บ้านอสังหาแปลว่าคนราศีกุมมีสิทธิ์จะ มีอสังหาได้ใครไม่มีมีสิทธิ์จะมีได้อันนี้คือข้อดีคือจะพลิกให้รวยมีได้ แต่ไม่ได้หมายถึงรวยทุกคนนะหมายถึงว่ามันพลิกผันให้มีได้อะเออพูดง่ายๆจากไม่มีอสังหาจะมีอสังหาแต่คนที่มีอสังหาเตรียมตัว จับไว้ให้อยู่จับไว้ให้แม่นแล้วก็อย่าไปทำอะไรเสี่ยงๆเพราะบ้านของคุณหรือที่ดินหลักทรัพย์ของคุณจะหลุดมือคุณได้นะครับระมัดระวังเพราะดาวมฤตยูพลิกกลับนะครับคือพูดง่ายๆว่า ก็จากหน้ามือไปหลังมือไงอืมใครมีอยู่แล้วระวังใครที่ไม่มีเต็มตัวเฮนะครับมฤตยูเป็นอย่างนี้ครับมันมันไม่ได้บอกว่ามันจะดีหรือมันจะร้ายแล้วก็ไม่ได้คือมันไม่มีเจ้าเรือนไม่สามารถทายได้แต่เอาเป็นว่ามันจะพลิกกลับตรงกันข้ามเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ใครเป็นยังไง เตรียมตัวพลิกกลับด้านโอเคมฤตยูเป็นอย่างนี้ คือทายอย่างนี้การงานการเงินการเงินเป็นอย่างไร อ่ะเอาใหม่นะ สรุปนะบางคนอาจจะงงสรุปคืออะไรสรุปคือการงานจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบ่อยและอาจจะไปได้ต่างถิ่นต่างแดนนะครับมีการย้ายจากที่เดิมบางคนเพิ่งย้าย ก็อาจจะย้ายได้อีกครั้งภายในสามปีนะครับพูดง่ายๆว่ายังไงก็ต้องย้ายอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับอย่างมากแล้วแต่บอกไม่ถูกนะครับ ทีนี้ การเงินการเงินเป็นดาวพฤหัสบดีตกเรือนอริ ชั่วคราวจนถึงประมาณคริสต์มาสก็จะถอยหลังไปที่เรือนปุตตะก็จะดีขึ้นดังนั้นหมายความว่า ตั้งแต่ เอาเอาตั้งแต่หนึ่งมกราเลยแล้วกันเอาง่ายๆหนึ่งมกราหกเก้าจะเริ่มดีขึ้นจนถึงกลางปีแล้วกลางปีจะเข้าเรือนอริอีกครั้งหนึ่งก็ต้องระมัดระวังนะครับกระดุมพระอริก็แปลว่าหนี้สินตอนนี้แหละตอนนี้จนถึงคริสต์มาสเนี่ยระวังเป็นหนี้เป็นสินเพราะมันใกล้ปีใหม่แล้วบางคนเนี่ยอาจจะแบบเตรียมตัวช็อปของใหม่เตรียมตัว เอ่อเขาเรียกอะไรถลุงเงินเกี่ยวข้องกับปีใหม่อย่างเงี้ยระวังอย่า plan อะไรให้มันเกินเบอร์เกินอ่ะคือพวกนี้ว่าจะทำอะไรดูเงินเดือนดูฐานตัวเองก่อน ใช้ไม่มีปัญหาไม่มีไม่ปัญหาเงินคุณคุณมีปัญหาไม่มีใครห้ามคุณได้ แต่ถ้าเดือดร้อนมาก็อย่ามาโทษใครเพราะคุณเป็นคนทำเองเนาะคุณเป็นคนตัดสินใจทำมันเองดังนั้นโทษตัวเองนะครับดังนั้นกระดุมพระอริระวังเรื่องหนี้สินอันดับแรกเลยครับ มันเด่นมากเลยและเป็นอุดด้วยนะ อริเป็นอุดเนี่ยหมายความว่าคุณจะเป็นหนี้และเยอะด้วย แล้วก็เป็นหนี้นานด้วยเพราะเป็นหนี้เยอะไงก็ต้องผ่อนนานดังนั้นเนี่ยเรามาระวังแต่การเป็นหนี้ไม่ได้แปลว่าไม่ดีแต่ต้อง control ได้ถ้าหนี้ที่ control ไม่ได้นั่นคือเสีย หนี้มีสองแบบหนี้ดีกับหนี้ร้ายหนี้ดีคือหมายความว่า control ได้ไม่ว่าจะไม่ว่าจะไปทำอะไรก็ตามจะซื้อของฟุ่มเฟือยก็ตามแบรนด์เนมก็ตามไม่เป็นไรถ้าคุณ control ได้แต่ถ้าคุณ control ไม่ได้เมื่อไหร่นั่นแหละคือหนี้ร้ายละนี่คือหนี้เสียละหนี้ที่จะ เขาเรียกว่ากงกรรมกงเกวียนนะครับหนี้โปะหนี้โปะหนี้โปะไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่วันหลุดได้จากวงจรอุบาทนี้ได้เลยต้องระวังอย่าอย่าคือก้าวขาไปพลาดเมื่อไหร่ก็จบเลยนะหนี้สินเป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่าไม่ได้น่ากลัว แต่ผมบอกว่ามันน่ากลัวแต่อาจจะไม่ได้น่ากลัวทุกรูปแบบแต่ถ้ารูปแบบที่เรา control ไม่ได้นั่นแหละคือน่ากลัวที่สุดการไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐครับเพราะผมเอง ก็พยายามไม่มีหนี้และพ่อแม่ก็สอนให้ไม่มีหนี้แต่ไม่ใช่ว่าผมจะไม่มีหนี้นะครับ แต่ว่าแค่ว่าต้องเป็นหนี้ที่ปลอดภัยเป็นหนี้ที่สามารถ control ได้ ต้องพยายามเก็บเงินเนี่ยสำรองไว้ก่อนเพราะถ้าเราตกงาน บางคนเนี่ยโอ้โหชะล่าใจมากเลยเงินเดือนฉันเกินฉัน ฉันจ่ายได้นู่นนี่นั่น คุณดูภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ครับไม่เหมือนกับตอนสิบปีที่แล้วนะสิบปีที่แล้วโอเคคุณจะอยู่ได้อย่างถาวรต่อไป แต่บางคนเนี่ยวางแผนไว้สิบปีหมายถึงว่าเป็นหนี้ยี่สิบปีสมมติ สิบปีแรกคุณอาจจะโอเคโอ้ก็ทำมาได้ปกติชิลแต่พอยี่สิบปีหลังคือมาช่วงเนี้ยมันเริ่มผันผวนเริ่มมีเศรษฐกิจไม่ดีเริ่มเขาบอกว่า เอ ไอ จะมาแทนคนเอ่อจะมีเทคโนโลยีมาแทนคนจะมีคนเลิกออฟพนักงานเยอะแยะไปหมดนู่นนี่นั่น เศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยเงินเฟ้ออย่างเงี้ยอ่ะ มันไม่เหมือนเดิมแล้วครับทุกถูกไหมทุกอย่างค่าใช้จ่ายก็ต้องสูงขึ้นอย่างแค่เงินเฟ้อเองไม่ต้องเอาอย่างอื่นเลยงานก็ยังมีอะไรก็ยังมีแต่เงินเฟ้อขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เรากำจัดมันไว้อะมันก็จะแคบลงเงินต้องหามาเพิ่มแต่ถ้าไม่มีเงินไม่มีเงินมาเพิ่มทุกอย่างก็คือรายจ่ายเพิ่มขึ้นแล้วคุณจะหาเงินไปลงกับหนี้ได้เท่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยคิดด้วยนะครับ การเป็นหนี้นะโอ้โหแล้วมันต้องแผนระยะยาวนี่คือข้อเสียข้อเสียของหนี้คือระยะยาวแต่เราระยะสั้นเราก็เก็บเงินไม่พอไม่ทันแต่ถ้าเก็บระยะยาวปุ๊บมันก็มีความเสี่ยงในอนาคตมากผมบอกเลยว่าอะไรที่เป็นอนาคตเนี่ยเสี่ยงหมดเลยนะครับแม้กระทั่งหนี้สินด้วยเพราะหนี้สินคืออนาคืออดีตที่ส่งผลถึงอนาคตนี่คือน่ากลัวที่สุดนะครับหลายคนไม่ตระหนักหลายคนไม่เข้าใจนะครับโอเคต่อไป เอ่อการเงินความรักความรักเป็นยังไงพุธเอ้ยอาทิตย์สิขอโทษอาทิตย์มันอยู่ในเดือนพฤศจิกวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาก็ไปเจอดาวอังคารเออระวัง เล็งมฤตยูด้วยคือพูดง่ายว่าระมัดระวังเรื่องของการ แตกคอกันในเรื่องงาน คนร่วมงานหรือไม่ก็สังคมร่วมงานและก็หมายถึงครอบครัวด้วยนะเล็งกันครอบครัว และรวมถึงความรักโอ้โหโดนไปหมดเลยความรักครอบครัว เพื่อนร่วมงาน คนที่ทำงานด้วย แต่ไม่ใช่หุ้นส่วนนะ อ่าหุ้นส่วนด้วยโดนด้วย ห้า ห้า ห้าบุคคลนี้เตรียมตัวแตกหักแตกแยกกันไม่พอนะ อุบัติเหตุด้วยนะครับจะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยต้องมาระวังตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ดอันนี้ระวังที่สุดอุบัติเหตุจะแรงนะครับแล้วก็อย่าขับร้อนแรงเร็วนะปัญหาจะเกิดแน่นอนอุบัติเหตุเกิดแน่นอนแต่ถ้ายี่สิบแปดไปแล้วมีมีเกณฑ์อยู่แต่เบาลงนะครับพี่ผมบอกว่าอาทิตย์อังคารจะป้วนเปี้ยนกลุ่มกันจะไปถึงนู่นนะครับ แน่ไม่แน่ไม่ดีไม่ดีนะมันไปถึงปีใหม่เลยนะคือน่ากลัวครับเพราะว่าถ้ามันไปใกล้ปีใหม่เมื่อไหร่คนกลับ กลับภูมิลำเนาเยอะแล้วมันไปเกิดเกณฑ์อุบัติเหตุอ่ะมันจะเกิดยังไงเอาคุณคิดดูมันจะเยอะไหมมันจะเป็นเจ็ดวันอันตรายที่แบบอุบัติเหตุจะเยอะขึ้นหรือเปล่าและมันดันมาเกิดปลายเดือนเอ่อปลายปีนะครับอืมนั่นแหละประมาณนั้นก็ต้องระมัดระวังเนาะ กับการเดินทางนะครับแล้วก็ เอ่อการแตกหักแตกแยกกันก็จะเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ของหุ้นส่วนด้วยนะครับระวังต่อไป สุขภาพนะครับสุขภาพคือ พุธ ไปอยู่เรือนสุภะโอเค สุขภาพดีหน่อยแต่ภูมิแพ้แล้วก็ระวังสังคมก็คือพูดว่าพวกไข้หวัด คือหน้าหนาวอ่ะคือต้องระวังไข้หวัด เอ่อ โควิด ลูกค้าเมื่อวานนี้ดูดวงส่วนตัวบอกว่า โควิดเรื่องนมตั้งนานแล้วยังติดอยู่เลยเนี่ย <laughs> เพิ่งจะติดคือหมายว่าไม่ใช่เพิ่งจะติดหมายว่าติดใหม่แล้วเนี่ย แล้วก็เพิ่งยังเป็นอยู่เลยแล้วเพิ่งหายอะไรเงี้ยก็เนี่ยเห็นไหมอย่าอย่าชะล่าใจนะแล้วบางคนอาจจะบอกว่าโควิดไม่ได้ร้ายแรงมันมันแล้วแต่ครับมันไม่เหมือนกันคนเราไม่เหมือนกันอย่างผมเป็นโรคภูมิแพ้พอเวลาเจอโควิดมันก็แรงนะไม่ใช่ไม่แรงนะครับแล้วแต่คนอย่าคิดว่าเห็นคนอื่นว่ามันไม่แรงก็ก็ปล่อยปละละเลยไม่ใช่นะครับมันแล้วแต่แล้วไม่รู้ว่าเราไปรับเชื้ออะไรมาด้วยเนาะเข้าใจไหมมันมองไม่เห็นตัวโดยเฉพาะกรุงเทพอะใครอยู่กรุงเทพอะคนมันเยอะแล้วมาจากโอ้สารทิศเลยยิ่งหน้าหนาวคือ high season ของคนไทยอ่ะเพราะว่าฝรั่งหนีหนาวมามาอยู่เมืองไทยเยอะแล้วมันเอาแพร่กระจายมาด้วยเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังการใช้ชีวิตเนี่ยเยอะๆในเรื่องของสุขภาพต่อไป โชคลาภสุดท้ายโชคลาภของเราเป็นดาวพฤหัสบดีตกอริโชคลาภเกี่ยวข้องกับการกู้ยืมเกี่ยวข้องกับ การแก้ไขปัญหาแล้วก็หมายถึงพวกเกี่ยวข้องกับ อาชีพบริการจะดีนอกนั้นคือ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีโชคมีลาภนะครับก็ต้องมาระวังลาภคือหนี้สินนะครับน่าจะเป็นหนี้สินนะสิครับอืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ